สวัสดีค่ะ วันนี้นำทุกคนไปลอยกระทงกันที่เขาเต่าหัวหินนะคะ เรามาด้วยรถมอเตอร์ไซค์นะคะ รถติดเยอะเลยเห็นไหม โชคดีจริงๆ กระทงก็มีขายเยอะแยะเลยค่ะ เราเลือกมาหนึ่งอันนะคะ จ่ายเต็มที่ 20 บาท ไปหาที่ลอยกระทงกัน โอ้ บรรยากาศดีเลยค่ะ คนเยอะแยะเลย อันนี้ชนะเลิศได้รางวัลที่ 1 นะคะ ไปเตรียมตัวลอยกระทงกัน มาจุดไฟกันก่อน อธิษฐาน อธิษฐาน อธิษฐานอะไรจำไม่ได้แล้ว อ่ะ ปล่อยค่ะ ปล่อย โอ้โห ลึกมาก ลึกมาก โอ้โห พร้อมกับจอมค่ะ แว่นตาดิฉันลงไปว่ายน้ำในน้ำเรียบร้อยแล้ว
Auf Video, ja?
ไปถ่ายรูป ถ่ายรูป
Viel besser.
ถ่ายรูปเสร็จก็เดินเที่ยวงานนิดหน่อยนะคะ ผู้คนเยอะเลย โอ้ แดนซ์กระจาย แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะทุกคน บ๊ายบาย
ขอเสียงคนโสดหน่อยเร็ว